ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีวันศุกร์เด้อค่ะพี่น้อง นี่ วันนี้ ไปได้อันนี้มาค่ะ แม่แมม ยำแหนมค่ะพี่น้องยำแหนมมื้อนี้ไปได้ยำแหนมมาเด้อร้านนี้แซ่บขนาดพี่น้องบ่เห็นเพิ่นมาขายโดนแล้วค่ะ ก็เลยไปดูวันนี้มีค่ะ วันนี้แวะดูมีก็เลยซื้อมาจ้ะนี่ค่ะ อร่อยเลย จะมากินยำแหนมเด้อค่ะมื้อนี้แซ่บๆเลยค่ะ เอาแหนมบ่ได้ใส่แหนมสดนะพี่น้องบ่ให้เพิ่นใส่แหนมสด ใส่แต่เข่าแบบว่าทอดอะแหนมทอดบอกเขาเอิ้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ค่ะ จะไม่แกะเลยด้วยค่ะ ไหนละจาน <laughs> หาจานมาแกะก่อนเด้อมองซ้ายมองขวา นี่ค่ะนี่ค่ะเออจัดจานจะมือกันเด้อค่ะพี่น้องแช่มแหนม ใบชะพูนี่ก็ให้มาน้อยหน่อยผักค่ะพี่น้อง ผักให้มานิดนึง แต่ดีนะที่บ้านปลูกเมี่ยนปลูกอันต้นใบชะพูอยู่ต้นหนึ่ง เทใส่จานเลยยำแหนมของเรา นี่ insert insert ดึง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 แดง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 หืมน่ากินไหมคะ นี่ค่ะ แต่แซ่บอยู่เด้อบัดนี้เด้อยำแหนม จะกินแล้วนะคะ กินน้ำกันเด้อค่ะบัดนี้ค่ะ มาค่ะ กินเลยเด้อค่ะบัดนี้ค่ะ พี่น้องจ้านี่ว้าแช่งแดงเพลงแดงน่ากินไหมสุดยอดเลยใช่ไหมคะ อืมสิกินแล้วเด้อค่ะ โอ้ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องอันนี้นะไม่ได้กินนานมากเลยค่ะเนี่ย อืม อืม อร่อยแซ่บเลยอ่ะ อืม นี่จ้ะพี่น้องขานี่ค่ะ ไม่มีบ่มีหยังหลาย ตักแหนมใส่ผัก ใบชะพูผักอีเลิศบ้านเฮานั่นแหละค่ะ พี่น้อง นี่แล้วก็กินค่ะ อืม อืมแซ่บเลย อือหืออืมไม่ได้กินโดนคือแซ่บแต่ว่าอื้อหือ เพิ่นบ่ได้มาขายโดนแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อไปดำนาว่าซั่น <laughs> เพิ่นเมื่อไปดำนา เดือนสองเดือน เพิ่นเพิ่นกลับบ้านทั้งสองเดือนพี่น้องเอ้ยดำนาเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยขึ้นมาเพิ่นว่า อืม อร่อยเลย อืม จากใจ อือหือ เข้าปาก อืมหอม อืม สุดยอดเลยอ่ะ แซ่บค่ะ ใบชะพูอันนี้ปลูกเองแล้วค่ะนี่อยู่บ้าน ต้นอยู่บ้าน ใบน้อยๆ <laughs> ใบน้อยๆก็พอมีได้กินอยู่ อืม สุดยอดเลยอ่ะ อืม อ๋อ <laughs> นางหมูบักลายนึงพี่หน่อย อืม อืมฮ้อน ขอเปิดพัดลมกันเลยค่ะฮ้อนครับ ร้อนมากเลย อือหือ กินน้ำด้วย อ่าชื่นใจ ฮ้อนจะเศร้าเลยมื้อนี้ ตักใส่ อืม ย้วมเข้าปาก อืม อืม แซ่บอ่ะ อือหือ แซ่บพี่น้องบอกเลยว่าแซ่บ <laughs> อืม ชะพูนี่มันเหมาะกินกับยำแหนมอีหลีเนาะเข้ากันดีขนาด อืม แซ่บ หนังหมูอร่อยอ่ะพี่น้องหนังหมูแซ่บ แซ่บขนาด นี่ ไป <laughs> อืม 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 แซ่บมากเลย อือหือ อืม ไม่ได้กินโดนคือแซ่บแต่ว่า อื้อหือ เพิ่นบ่ได้มาขายโดนแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อไปดำนาว่าซั่น <laughs> เพิ่นเมื่อไปดำนา เดือนสองเดือน เพิ่นเพิ่นกลับบ้านทั้งสองเดือนพี่น้องเอ้ยดำนาเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยขึ้นมาเพิ่นว่า อืม อร่อยเลย อืม จับใจ อือหือ เข้าปาก อืมหอม อืม สุดยอดเลยอ่ะ แซ่บค่ะ ใบชะพูอันนี้ปลูกเองแล้วค่ะนี่อยู่บ้าน ต้นอยู่บ้าน ใบน้อยๆ <laughs> ใบน้อยๆก็พอมีได้กินอยู่ อืม สุดยอดเลยอ่ะ สลัด แซ่บหลาย อืม เดี๋ยวจะไปกันด้วยค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวอันนี้ก็ไว้กินต่อกันค่ะเดี๋ยวกินอีกแป๊บนึงแต่ตอนนี้เขาไปกันด้วยค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆเดี๋ยวด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย พอกันคลิปหน้าด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขอกินต่ออีกแป๊บนึง <laughs> สวัสดีค่ะ